สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องช่างเตานำโชคครับ มื้อนี้ก็ได้มาตามแนวทางของพ่อพงษ์นะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ช่างเตาก็ได้มาอยู่ที่บ้านพ่อพงษ์แล้วนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยมา เมืองแนวทางของพ่อพงษ์ว่า แนวทางวันที่สิบหกนี้นะครับ จะให้ตัวใดนะครับเนาะ เดี๋ยวเราตอนนี้เราก็ทา พ่อพงษ์ไปเอาสคริปต์มานะครับเนาะ สูตรเด็ดสูตรแม่น
มาอยู่ที่บ้าน
พ่อพงษ์ก็ให้มาเด็ดๆนะครับ อันนี้ครับเป็นบรรยากาศที่บ้าน ของพ่อพงษ์นะครับเนาะ ก็ถือว่าคน หลายนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเมืองน้ำกันว่า พ่อพงษ์จะให้ตัวใดนะครับงวดนี้ ตัวแม่นๆสูตรเด็ดๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมารับชมรับฟังน้ำๆกันนะครับเนาะ ท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วนะครับ ถ้าถูกใจก็ขอกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกับช่างเต่านะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปนะครับ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว
โอ้ยข่อยได้กินน้ำร้อนน้ำเย็นเฮากะมา
เมืองความกันเดี๋ยวพ่อพงก็ลงมาปล่อยคลิปแล้วนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเราเป็นนึงพอพงกำลังขึ้นไปเอาสูตรอยู่นะครับเนาะ
ครับแม่น
อ่าเดี๋ยวเราจะได้
แม่นท่านเงินแห่งได้บุญหลายเด้อ
สูตร
แม่นเอ้ย
โอ้ย นะครับ นี่ครับพอกับพอพงเลยนะครับเนาะ
ไปยกไก่เลย
เอา พอพงสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ
เราจะค่อยได้เปิดกล้องอยู่
เอามาก่อนเนาะไปเปิดแล้วไหม
ครับขอใช้เวลาจากสิบนาทีนะครับเงียบๆจากสิบนาทีนะครับผมขอเวลาคนดังหน่อยคนดังใน YouTube
ครับถ้าเขาบอกว่าเอามีดออกให้เนี่ย
โอ้อันขออนุญาตอันเอามีด
เอามีดออกเลย
เอามีดออกนะ มีดผ้าลาเล็กเห็นบ่ได้เด้
เอาเอาเอาเนี่ยนะ
เว้าสายเว้าเตยก็เว้าบ่ได้ครับ มีดผ้าลาเล็ก
มาขอแนวทางเซียน
เส้นดัง
เส้นโค้งเส้นโค้งสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนาะ
สวัสดีค่ะคุณตา คุณตาไม่สบายบ่
บ่บ่บ่ได้ยิน
สบายดี
สวัสดี
โอ้คนแก่บ่
นั่งไว้
อายุมันจักปีแล้วค่ะพ่อนะ
มันมันเก้าสิบสอง
โอ้อายุยืนเนาะพ่อเนาะ
สองเก้าตัวหัน
ฮะ
สองเก้า
สองเก้า
เก้าก็เป็นเก้าเก้าเออ
เออคือม่วนใช่ปะ โอ้ยหัวสิบ
ก็ได้ยินว่าแม่นคักแท้
เอา
เด็ดคักแท้
ข้าวสมลำสม
ข้าวเสียพ่อ
ข้าว
สาเจ็ดสามเพิ่นให้ตัวเดียวหางเดียวเจ็ดสาม
ให้หางเดียวถือฮอดสองสอง
สอง
ถือทั้งบนทั้งล่าง
เสียงดังฟังสัตว์ เฉพาะคนตามหลายแหละเนาะ
อืม
เอา
ต่อไปนี้เราต้องเว้าเสียงดังฟังชัด
อืม
ครับ
ทุก
อืม
ผม
คน
อ๋อรอบมึง
ครับ
อย่าออมความเว้านะ
รอบมึงนึงเนี่ยก็ให้ยัง
ครับผม
เอา
ให้วิ่งเก้าเนาะ
ให้วิ่งเก้า
แต่ว่าเสียง
มันก็ติดทั้งบนทั้งล่างเก้าก็ได้
อ่าเก้าเข้าบนเข้าล่าง
อืม วิ่งเก่าวิ่งแม่นเลยเนาะเมื่อกี้เนาะเขาทั้งบนทั้งล่าง
แม่นอยู่
แต่ว่าประกบคูณบ่ถือจักเทื่อ
ประกบคู่
บัดนี้ให้มันเข้าทั้งกลางความเด้อ
ประกบ
เอาตัวเขา
ให้มันเข้าทั้งกลางความ
เอาตัวกลางนะ <laughs> จะได้สามตัวตรงวะ
โอ้ย
เลขสามตัวตัวใดก่อนเก้าห้าเก้าเนาะ
เก้าเก้าห้า
เก้าห้าเก้าเลข
เก้าห้าเก้าเก้าเก้าห้าก็มีของ
เลขสามตัวเท่านั้นน่ะ
เอาอัน
เรานะ
ถือเลขกัน
สคริปต์ให้เพิ่นเขียน
เออมันถือ
บัด
รถไป
เลขกันบ่เป็นหยัง
มันก็มาฟันให้เม็ดเดียวคือเก้าห้าเนาะ
เอาอันนี้
หลุยพุด
เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่
นี่เด้
อันนี้คำนวณคำนวณไปแล้ว
คำนวณไว้แล้วแม่นบ่เรียบร้อยแม่นบ่
บ่หลายตัวบ่หลายตัวงวดนี่
บ่หลายตัวแม่นบ่
อย่าเอาหลายเด้อเอาเอา
เอ
เอาคือยังเจ็ดสามนะมันจะแขนพ่อ
อโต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  มีฮอดสามตัวพุ่นน่ะ
ฮะ
เขียนให้แน่มันจังขัง
เอา
คันบ่เขียนเสียวซุ่มมาขังไว้ในบาด นี่แหละครับสิของแท้ตัวจริงครับ พ่อพงครับเซียน
ดอลลาร์คือเป็น
งวดวันที่เท่าไหร่พ่อ
คำนวณ
ดอลลาร์คือเป็นนางทั้งหลัง
เอาวัน
เออเขียน
ย่าน
ที่
งวดวันที่ก่อน
เอฟซีบ่เห็นว่าเหรอ
วัน
เขาสิเห็นหัว
สิบหกเม
เออ
หัวขอ
ษายนบ่
แม่นครับสิบหกเมษายน
ความดิ
เออ
สิบหกเมษายน
อย่าเขียนผิดเด้อเจ๊แดงเด้อ
อย่าไปเขียนผิดเด้อ
เขียนหนึ่งเมษาคนคอมเมนต์ว่า
เออ
พอพงมันจะ
สั่น
เออ
เขียนตัวเลขมันครับผม
เบิ่งเซียนใหญ่เซียนวัยรุ่นเซียนเหลือหน่อยก็ว่าได้
ไม่
ครับแนวทางของเพิ่น สูตรเพิ่นนี่เอาไปนอนน้ำครับเมียให้มานอนอยู่ล่างครับ
เอา
สูตรกับคนขึ้นนอนอยู่เทิง
ให้ เน้นเน้นมาเนี่ยบ่หลาย
อันนี้บนล่างบ่พอคือบ่เฮ็ดคือบ่เขียน
ฮะ
เฮ็ดบนล่างบ่
บนหรือล่างครับ
บนล่างเขียนวันที่ให้น้ำแน่เออเขียนวันที่น้ำแน่
เอาก็ได้ตัวนี้ก็ได้สิตัวนี้ล่าง
วันที่ใส่ล่างสุดรถ
ตัวนี้ล่าง
อันนั้นโอ้ล่าง
เออครับผม
เอาล่างตัวเดียวตัวหั่น
ตัวนี้ตัวนี้บน
บนก็ตัวเดียว
ครับผม
อืม
กลับกัน
เออเพิ่นเพิ่นกลับให้โอ้ยวงกลมไหมโอ้ย
วงกลมหมายความเรียบร้อย
ตัวเดียวกับวงกลมบ่
ตัวนี้ก็เดี๋ยววงวงตัวนี้ตัวนี้
จังแล้ววันนี้
เออวงตัวนี้เอา
เพิ่นกลับให้
โอ
เอา
เอานะครับผม
้
อืม
เห็นหน้าดอลลาร์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอ้ย
เอา
ติดตามเด้อพี่น้อง
เออเอา
นะครับผม
อืม
นะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อโอ้
นี่เน้นเน้นเน้นให้เลยเนาะ
งวดวันที่เขียนวันที่เนี่ยพอ
ลืมกด
เขียน
เอา
เขียน
เขียนวัน
เขียนวัน
สา
ที่
ที่นะ
ยาลงไปพร้อม
ไอ้ไอ้เทิงหัวพ่อ
เขียนสาเขียนสายาลงไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ
วันที่ ยังเหรอ
เขียนเขียนวันที่สิบหกเมษาใส่ทั้งล่างก็ได้แล้วก็เขียนชื่อเจ้าลงไป
วันที่สิบหกครับสิบหก สิบหกทับสี่ทับหกหกก็ได้ เออเขียนบนหัวแล้วพอ
เออสิบหก
สิบหก
สิบหก
เมษา
ทับ สี่ก็ได้
ม
มอ
มีตัวมีตัว
เออเมตัวมันมกราเด้หัน
มี
มมีบ่แม่
สระเอใส่ทั้งหน้าเนี่ย
สระเอ
สระเอมามาเออแล้ว
ไม่
เออมียอ
ก็ ยอยักษ์ เออแล้วก็หกหก
ค่ะท่านผู้ชมระวังเขียนเนาะ
เออนั่นละเอาละใส่ทั้งใต้ใส่สัญลักษณ์เนี่ย
ฉันเรียกเลย
โล
อ่า
พ่อพง
โลโก้
โลโก้พ่อพง
เอ้ย
อ่า
โอ้สันบังคับกัน
เลย
เฮ้ยบ่บังคับบ่ได้ตัว
ระดับเซียนเดี๋ยวนี้นี่เนาะ
เออ
ก่อนสิเบิ่งตัวเลข
ทั้ง
สิได้จับมือเขียนออกตัวนี้
มาเบิ่งหน้าตายูทูบเบอร์เฮาก่อน
เออพ่อพง
ครับผมสวัสดีค้รับ
โอ เขียนหมด
เอารอดยักษ์ขึ้นมารอดยักษ์
เออ
เขียนผิดแล้วนี่
เออบ่เป็นหยังเขียนไปรถ
เขียนไปรอด
เออเขียนไปเดี๋ยวสิบอกเพิ่นเอาดอก
ยักษ์เอาไม่กันเลยตัวเขียน
บัดเทื่อนใส่หมายเด็กบัญชีคือใส่ถือก งวดนี้มันได้ใส่หมายเลขบัญชีได้งวดนี้ได้
แต่ละช่องของเฮาหาคือโจรบ่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
หน้าโหดโหมดคิด
เล่นตามฝันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
โหด
พ่อสมพงษ์นะครับผมพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมดอลลาร์มาตามงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับผมอ๋อครับได้ยินสิบบานซาหาบานลือนะครับ
พ่อพงษ์ซื้อก็ได้
คนนี้ครับจับคู่
สร้างเต่าน้ำโศกเขากำลังเขียนอยู่
สุดยอดคือกันนะครับ
เต่าอัน
ใส่ตัวชัดๆพี่ก็ได้
เต้า
อ่านบ่ออกใส่ล่าง
นำโชคนะครับนรินทร์
หน้าโหด
นะครับ
โหดคิตตี้
ครับหน้าโหดหมดคิตตี้นะครับผม
หน้าโหด
บ่แม่นหน้าโหดโหมดจิตตี้เด้
เอาพอเลขวิ่งคือว่าให้
อืม
อันคู่งวดคือให้อยู่งวดนี้คือบ่มีเลขวิ่ง
เราเมื่อยแต่งวดแล้ว
ฮะ
เราวิ่งทั้งบนทั้งล่างเด้ เราเมื่อย
เอาเอาวิ่งตัวใดพ่อเอา
งวดมื้อนึงเพิ่นให้เก้าเด้
เก้าบนแล้วเนาะ
ว่าเพิ่นอยากเพิ่นเป็นงานนี่หยัง
เขียนใส่เขียนล่าง
เขียนข้างล่างก็ได้พ่อ
แกล้งแกล้งกันนะเออ
ข้างล่างวิ่ง
วิ่ง
เออนั่นแหละ
นุ่มอยาก
งวดก่อนมันให้เก้างวดนี้คือสิปา
นิ่งหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้ย
หนึ่ง
บน
หนึ่ง
บน
ล่างได้ตัวไหน
เอาเอาล่าง
ว่าจะว่าได้ก็ได้แล้วกันบ่ได้บ่ได้ เป็นคนดังเราต้องให้วิ่งล่างก่อน
ล่างวิ่งเจ็ด
บ่ได้ตัดบ่เป็นนะบัดนี้
คือตัดก็ตัดบ่เป็นเด้
โอ้วิ่งเจ็ดบ่ล่าง
โอ้ยตื่นเต้นสั่น
ล่างวิ่งเจ็ด
เอานะครับพี่น้อง
หันหน้า
มั่นใจบ่พ่องวดนี้
หืม
มั่นใจบ่
โอ้ว่ามันมันอยู่เด้
มันมันซ้ำใดพ่อ
หืม
มันซ้ำใดร้อยหรือบ่ร้อย
เกือบร้อยคนแล้ว
เกียบร้อยบ่
ครับ
เก้าสิบเก้าเนาะ
สิได้มาอีกว่านี่
แปดสิบเก้าสิบคนละฮะ
โค้งสุดท้ายสิได้มาอีกว่านี่
บ่มีเลยคลิปเดียวเลย
นอกจากฝันเนาะ
โค้งสุดท้ายมาบ่ได้เพิ่นสิจับปะคอใหญ่
จับประคองใหญ่มันจะพลาด
สุดแล้วครับเนาะ
เอาให้คักให้แคนบ่
ฮะ
บ่ได้มาอีกบ่
อันนี้เน้นสุดแล้วมันบ่พ่อ
ให้แล้วคือให้เลย
เน้นสุดแล้วนะครับเนาะเอาแล้วก็เป็นแนวทางของพ่อพงษ์นะครับ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ
คือเก่าเหรอ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะ แนวทางบนของพ่อพงษ์ก็จะมี
ใส่มานำอยู่
เก้าแปดหนึ่ง นะครับ แล้วก็สองตัวกับ แปดหนึ่ง นะครับ ตัวเน้นเลยนะครับให้มาชุดเดียวนะครับเนาะ เป็นแนวทางบน ส่วนแนวทางล่างนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะครับ กาเด่นมันก็เป็นตัวเดียวนะครับเนาะก็ถือว่าชุดเดียวเลย ส่วนเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งของพ่อพงษ์ก็วิ่งบนหนึ่งนะครับ ส่วนวิ่งล่างวิ่งล่างเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อพงษ์นะครับเนาะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ยังค่อยตามนะครับ ถ้ายังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ อันนี้ก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางของพ่อพงษ์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ช่างเต้าก็จะขอลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ